งานนำเสนอเรื่องการเคลื่อนที่ของโลกรอบดวงอาทิตย์จัดทำโดยเด็กหญิงพิชญ์นรีโคตะมีม สามทับสามเลขที่ สิบห้า คุณครูผู้สอนคุณครูธนชัยหิรัญพัฒนวิรุณครู F เรื่องการเคลื่อนที่ของโลกรอบดวงอาทิตย์การหมุนรอบตัวเองของโลกทำให้เกิดกลางวันกลางคืนการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์และดวงดาวต่างๆทำให้เกิดทิศในขณะที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์โดยแกนโลกเอียงทำให้เกิดฤดูต่างๆขณะที่โลกหมุนรอบตัวเองโลกก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ไปด้วยโดยโคจรไปในทิศทางเดียวกับการหมุนรอบตัวเองหรือโคจรจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกในลักษณะที่แกนโลกเอียงเป็นมุม ยี่สิบสามจุดห้า องศาจากแนวตั้งฉากกับระนาบที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์การที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ในลักษณะที่แกนโลกเอียงทำให้บริเวณต่างๆของผิวโลกได้รับแสงอาทิตย์แตกต่างกันเป็นผลให้เกิดฤดูต่างๆบนโลกดังนี้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มิถุนายนโลกหันขั้วโลกเหนือเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์มากที่สุดจึงเป็นวันเริ่มต้นฤดูร้อนของซีกโลกเหนือช่วงเวลากลางวันยาวกว่ากลางคืนสองในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กันยายนโลกหันบริเวณศูนย์สูตรเข้าหาดวงอาทิตย์พอดีเป็นช่วงเริ่มต้นฤดูใบไม้ร่วงช่วงเวลากลางวันและกลางคืนยาวเท่ากัน สาม ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ธันวาคมโลกหันขั้วโลกเหนือออกจากดวงอาทิตย์มากที่สุดจึงเป็นวันเริ่มต้นฤดูหนาวของซีกโลกเหนือช่วงเวลากลางวันสั้นกว่ากลางคืน สี่ ในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมโลกหันบริเวณศูนย์สูตรเข้าหาดวงอาทิตย์พอดีเป็นช่วงเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิช่วงเวลากลางวันและกลางคืนยาวเท่ากันสรุปการเคลื่อนที่ของโลกคือการหมุนรอบแกนตัวเองทำให้เกิดกลางวันกลางคืนและโคจรรอบดวงอาทิตย์ทำให้เกิดปีและฤดูกาลโลกใช้เวลา สามร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า วันในการโคจรครบรอบดวงอาทิตย์หนึ่งครั้งด้วยอัตราเร็วประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อวินาทีวงโคจรของโลกไม่เป็นวงกลมแต่เป็นรูปวงรีและแกนโลกที่เอียงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฤดูกาลจบการนำเสนอขอบคุณค่ะ